สวัสดี พวกมึงอาจจะงงนะว่าทำไมคลิปนี้ถึงเป็นแบบมีคำหยาบ โอเค สำหรับคนที่ติดตามช่องกูมา ติดตามมาอาจจะรู้ว่าแต่ก่อนพูดความสุภาพแต่ว่าตอนนี้คือดูเลยว่ามันมีการโหวตคือไม่มีใครมาโหวต ก็มีคนมาโหวตให้แบบไม่สุภาพ คือคนเดียวแหละโอเค เข้าใจนะ โอเค การทำคลิปมันต้องเป็นตัวของตัวเองคือพูดคำหยาบเลยดีกว่า no care เลย อันนี้เป็น map อันนี้นะ ดอกไม้เออใช่ โลกต้นไม้ที่ โคตรเหี้ยโอเคช่างเถอะ คือเคยเล่นแล้วครั้งคืออันนี้แลกไม้ได้ตัวเนี้ย ตัวชิ้นเนี่ย มันแลกเป็นนี่อยู่นี่ ใช้ดอกไม้มา16อัน โอเคตอนนี้กูก็ครบละ โอเคมาแลกเลยแลกเลยไหน โอเคได้2อันเลยเยี่ยม ดีดีดี มา น่าจะขาดได้1อันหรือเปล่าหรือไม่ได้เลยเฮีย ช่างแม่ง มา ก็เป็นการเริ่มต้นที่แย่ ป่วยตาย อีกตัวอีสัตว์ ตามเพื่อนมันไปเลย โอเคเยี่ยม มึงก็อีกตัว มองนี่อะไรมึงจูมันเหรอ เชี่ย ไม่ใช่ดาบใช้จนพังเลยวะ เป็นการใช้ VR ที่คุ้มค่าจริงๆโอเคที่ตายอีกตัวมึงอะ เริ่มฟ้าสางแล้ว ตีกูมึงอะ โอเคเยี่ยมกลับมาเป็น6ชิ้นละ ตัวกูมาก แรกเลยนะตัวชิ้นอะ มึงเคยกดอยู่แต่ลืมไปแล้วไหนดูดิไม่ใช่แรกเลยนะกูลืมสัตว์ อ๋อติดต้นไม้ก็ดูว่าดีอยู่อันนี้ได้ดิน1อัน เอ๊ะตัวเส้นเหมือนเพิ่งเห็นแต่ว่าอันนี้น่าสนใจมาก แต่ไข่เนี่ย ไข่เกิดอะไรน่าจะ skeleton ใช่ไหมเนี่ย น่าสนใจว่ะ มีการฟาร์มกระดูกเหรอ แต่อันนี้น่าสนใจกว่าเยอะฟาร์มเนื้อที่กินได้แบบ ตอบเนื้อที่กินได้ทันทีเลย ซึ่งน่าจะน่าสนใจกว่าเยอะ นั่นก็เลยก่อไอ้เชี่ยนี่สิ ถึงมันจะเอากระดูกทำปุ๋ยได้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่อะ เชี่ยกลัวตัวไหนดีวะก็ดีไม่ดีไม่ดีทั้งคู่เลยวะไอ้เหี้ย แก่เหรอ ตอนเช้าหนาวกูจะมีพวกสัตว์เกิดอยู่ใช่ไหม โคตรเหี้ยเลย ที่เราทำคือต้องมีดิน กูต้องเอาดินประมาณ2บล็อกก่อนวะ ไม่ใช่ดินอย่างเงี้ยไม่ใช่ดินนี้แค่เนี้ยต้องเป็นที่มันมีหญ้าเว้ยไอ้เหี้ย ได้มาค่อยคุยดี ซึ่ง ไอ้ก็ได้ครบพอดีเลยว่ะ มา โอเคได้อย่างนั้นแล้ว ซึ่งคนดูที่อยู่ช่วงกูอาจจะรู้ว่าต้องเกิดอะไรขึ้นนี่ก็ได้อะไรดีๆมาก็ต้องจบคลิปแค่นี้โอเค ถ้ามึงชอบมึงก็กดไลค์ไว้นะซึ่งกูไม่แคร์แล้วใครจะกดไม่กดมึงแค่เรื่องมึงไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวกู โอเคถ้ากดก็ดีนะกูได้มีแรงทำคลิปไม่หรอกนี่ให้คำว่ากูว่ากูเองก็ทำเองแหละไอ้เหี้ย โอเคกูไปละ